ปทุมธานีเข้ม ตรวจสถานบันเทิง ห้า แห่ง พบสารเสพติด หนึ่ง ราย ดำเนินการเข้าสู่กระบวนการบำบัด ภายใต้การสั่งการและอำนวยการของนายสมคิดจันทมฤก ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานบริการ และสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการ ในพื้นที่อำเภอเมืองปทุมธานี เมื่อคืนวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึงเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาที การตรวจสอบครั้งนี้ มุ่งเน้นการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในสถานบันเทิง โดยเข้าตรวจสอบจำนวน ห้า แห่ง ได้แก่ หนึ่ง Zync Rangsit สอง White House สาม Hashtag สี่ เฉิดฉาย ห้า โรงเบียร์สไนเปอร์ โดยมีเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานร่วมปฏิบัติการ อาทิ รองผอ.รมน.จปท.นายอำเภอเมืองปทุมธานี สภ.ปากคลองรังสิต เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอ ปปส.ภาคหนึ่ง นายสมศักดิ์งามแท้ นายกเทศมนตรีตำบลหลักหก พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง และกำลังเจ้าหน้าที่จากกอรมน ตำรวจ ทหาร ปปส และสมาชิกอส ผลการตรวจสอบ เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสารเสพติดกับผู้ใช้บริการรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันยี่สิบสี่ ราย พบผู้มีผลตรวจเป็นบวกจำนวน หนึ่ง ราย ซึ่งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้นำข้อมูลเข้าสู่ระบบ พร้อมดำเนินการตามกระบวนการ นำส่งเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษา ปฏิบัติการครั้งนี้ ถือเป็นมาตรการเชิงรุกในการป้องกันและเฝ้าระวัง การแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่ โดยจังหวัดปทุมธานีจะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความปลอดภัย และความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสังคม ภาพข่าววจนะชัย วาจาพารวย รายงาน